สวัสดีครับ BJJ Tip by Raw BJJ ทีกิยา Thailand ครับ วันนี้เรามีโอกาสมาที่ Family BJJ ครับผมเป็น Headquarter ของทีกิยา Thailand นะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ Professor Phil นะครับ เป็น Head Instructor ของทีกิยา Thailand ครับผม วันนี้ Professor Phil จะมา สอนเทคนิคการ sweep จาก Butterfly Guard ครับ Here we go. โอเคครับ เราจะเริ่มจาก position Butterfly Guard นะครับ จากนั้น Professor Phil ดูนะครับ สังเกตนะครับ มือกับขานะครับจะไม่อยู่ห่างไม่อยู่เกินกันนะครับ เพราะว่าเป็นการสร้าง balance ครับ แล้วก็ Professor จะไม่อยู่ใกล้เกินไปนะครับ โอเค here we go. So เริ่มที่ two on one เห็นไหมครับ เป็นการปิดระยะเข้ามาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเข้ามือขวา under hook เข้านะครับ มือซ้ายเปลี่ยนตรงนี้เป็น over hook นะครับโอเค here we go. ก็มา roll มาด้านข้างนะครับ roll ทางไหล่นะครับ แล้วก็จะกลายเป็น sweep กลายเป็น side control แบบนี้ครับโอเค ครับนี่ก็เมื่อกี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ butterfly basic butterfly sweep นะครับ คราวนี้นะครับProfessor Phil มีอะไรจะฝากถึงคนที่สนใจ Brazilian Jiu-Jitsu บ้างไหมครับ
We welcome beginners at Raw, at Family BJJ, and just come and train with us. We'd love to have you come in and enjoy the training with us.
หวังว่าวันนี้คงจะได้รับความรู้นะครับ และครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นเทคนิคอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณครับโอส
ฝากคำถามและก็ความไว้ที่คอมเมนต์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วก็ Follow เราได้ที่ IG raw_bj ด้วยนะครับ